กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับเยาวชน International Youth Robot Competition หรือ IYRC สองพันยี่สิบสี่ ที่ทาง ซีเอ็ด จัดมาเป็นปีที่ สิบเอ็ด อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นพื้นที่แสดงความสามารถของเยาวชนไทยในการสร้างสรรค์นวัตกรรม และประดิษฐ์หุ่นยนต์ในประเภทต่างๆ ในปีนี้มีความพิเศษที่บริษัท ซีเอ็ด ยูเคชั่น จำกัดมหาชน และสมาคมหุ่นยนต์ยุวชนนานาชาติ หรือ IYRA โดยได้รับเกียรติจากคุณแฮร์รี่ โรว์ Co-President ตัวแทนสมาคมหุ่นยนต์ยุวชนนานาชาติ IYRA ได้ลงนามความร่วมมือให้ ซีเอ็ด เป็นผู้จัดการจัดแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนนานาชาติ IYRC Thailand อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เพื่อยืนยันความมุ่งมั่นของทั้งสององค์กรในการสร้างโอกาสใหม่ๆ ในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะทางเทคโนโลยีให้เด็กไทย
ปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วครับที่เราจัดการแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนนานาชาตินะครับเราได้รับการสนับสนุนแล้วก็ความร่วมมือจากหน่วยงานทุกๆหน่วยงานเลยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงน้องๆทุกคนนะครับก็ให้ความร่วมมือมากขึ้นในทุกๆปีส่วนความเป็นนวัตกรรมเนี่ยก็อยู่คู่กับการศึกษาแล้วก็หน่วยงานของโรงเรียนเนี่ยก็ให้การสนับสนุนมาเป็นอย่างดีก็คาดหวังครับว่าอยากให้เด็กไทยนะครับเข้าถึงนวัตกรรมแล้วก็เข้าถึงโอกาสใหม่ๆในอนาคตเนี่ยอาจจะมองถึงนวัตกรรมที่นอกจากโรงเรียนนะครับต่อยอดไปสู่ภาคครอบครัวหรือเป็นภาคตัวบุคคลของน้องๆเองเนี่ยเพื่อให้มีความสนใจในนวัตกรรมแล้วก็อยากให้เกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดในอนาคตครับปีนี้นะครับมีน้องๆทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนก็เห็นถึงความมุ่งมั่นแล้วก็ความต้องบอกว่าทุกครั้งที่มาร่วมงานหรือเราจัดงานก็จะเห็นว่าเด็กๆเองเนี่ยได้จัดกิจกรรมแบบนี้ได้มีการเตรียมการได้มีการคิดวิเคราะห์ทำงานร่วมกันเป็นทีมทำงานกับอาจารย์แล้วทุกครั้งที่เราเห็นแววตาเด็กๆในการที่มาร่วมงานกิจกรรมพวกนี้ครับคือมันมีทั้งแรงผลักดันเรียกว่าความรู้หรือว่าการอยากจะแสดงตัวตนออกมาหรือทักษะต่างๆที่ผสมผสานกันและที่สำคัญครับประสบการณ์ตรงนี้แหละผมเชื่อว่าเด็กคนหนึ่งที่ได้ร่วมงานกิจกรรมแบบนี้ครับก็จะเก็บไว้เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ต่อยอดในในอนาคตก็อยากให้เป็นเป็นอะไรที่เด็กๆเนี่ยเข้าถึงแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้แล้วก็ต่อยอดแรงบันดาลใจให้กับเขาครับ
So uh, we put more uh, category and then get them the more happy, and then we would like to encourage them to getting more inspiration, inspiration. So we, we, we started like this, yes. Thai country is a very, very uh, unique country, I think, because I visit many countries, and then even me, I, I'm, I'm Korean, but I also I stay in China and Hong Kong. Uh, so I got uh, many of the experience and the culture experience. But I, when I, whenever I come to Thai, Thai is very unique, very special country, very open, and also very, uh, your own culture, very strong. So Buddhism, and then also, uh, tourism, and then people very open, very kind, and very smart. I think your government also, uh, yeah, very thinking more important for the education for second generation.
การแข่งขัน IYRC Thailand สองพันยี่สิบสี่ นี้ มีเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันถึง ยี่สิบหก ทีม ซึ่งแบ่งการแข่งขัน สาม ระดับ สิบ ประเภท เช่น หุ่นยนต์ความคิดสร้างสรรค์ หุ่นยนต์ประลองคิดคณิตศาสตร์ หุ่นยนต์เตะฟุตบอล หุ่นยนต์ซูโม่ หุ่นยนต์วอลเลย์บอล เพื่อเฟ้นหาเยาวชนไทยเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนนานาชาติ International Youth Robot Competition IYRC ที่จัดโดยสมาคมหุ่นยนต์ยุวชนนานาชาติ ณ เมืองแทจอน สาธารณรัฐเกาหลี
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบภูมิใจมากครับที่ได้มารายการนี้ครับ แล้วก็ได้ไปที่เกาหลีครับ
รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มาแข่งขันในรายการนี้ เพราะว่า รายการรายการนี้เป็นรายการที่สองที่ผมมาแข่งแล้วผมรู้สึกว่า ทางการจัดทางผู้ดูแลสตาฟดีมากเลยครับรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสอีกก็อยากจะกลับมาแข่งอีกรอบครับผม
ก็เริ่มจากการเอ่อสร้างหุ่นก่อนนะคะก็เราก็วางแผนกันว่าจะสร้างเป็นอะไรดีค่ะแล้วก็ด้วยโจทย์เราก็เลยได้เป็นผลงานชิ้นนี้ออกมาแล้วก็มีการซ้อมบทค่ะที่จะพูดให้คณะกรรมการฟัง
สิบเอ็ด ปีในการเป็นผู้จัดการแข่งขันอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ซีเอ็ด มุ่งส่งเสริมและให้ความสำคัญกับการพัฒนาความรู้และความสามารถของเด็กและเยาวชนไทย โดยเน้นในด้านวิชาการ ทักษะ และความรู้หลาย ๆ ด้าน เพื่อปรับใช้ในชีวิต สร้างแรงบันดาลใจให้พัฒนาตัวเอง ด้วยการเปิดประสบการณ์เข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็กไทยให้ก้าวสู่ระดับสากลต่อไป